หนวดปลาหมึกยักษ์
ถูกต้องมันมันจะมีพวกหนุมานประสานกายเคยได้ยินไหม
อ่า
เอาอีกแล้วหนึ่งในดวงใจ
<laughs> เจ๋งสุดๆ
คือเธอรักเธออยู่แหวะใจดูยังได้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เออนี่คือรายการ
ยักษ์เขียว
เขียวนั่นเองนะครับกลับมาอีกแล้วพี่ยักษ์เขียวกลับมาอีกครั้งหนึ่งกับน้องยักษ์คิ้ว
คณิสลารอดเดชค่ะ
อ่า
วันนี้เป็นยักษ์คิ้วค่ะ
อ่านะครับวันนี้เรามานั่งรับลมเย็นสบายช่วงหน้าฝนนะฮะเออต้นที่อยู่เหนือหัวเราเนี่ยขึ้นไปเนี่ยเจ๋งสุดๆอีกต้นหนึ่งเหมือนกันเอาอีกแล้วหนึ่งในดวงใจ
<laughs> เจ๋งสุดๆ
คือเธอรักเธออยู่แหวะใจดูยังได้นะ
เจ๋งยังไงคะ
น้องยักษ์คิ้วรู้จักมันมาก่อนไหมเคยเจอไหม
ต้นนี้เหรอคะ ไหนลองพูดชื่อสักนิดหนึ่งสิคะเผื่อคุ้นคุ้นหูบ้าง
อืม ทาโกยากิ
ปลาหมึก
เออเกี่ยวกับทาโกซุโบะเออเกี่ยวกับปลาหมึกใช่
ใบอีกใบอีก
เอ่อจุดจุดจุดเขียว
ปลาหมึกเขียว
จุดจุดจุดเขียวโอ้ยทำเป็นนึกไม่ออกจุดจุดจุดคิ้ว
ยักษ์
เอ้ยยักษ์ยักษ์ใช่ฮะ
หนวดปลาหมึกยักษ์
ถูกต้องนะวันนี้นะครับเราคุยกันหนวดปลาหมึกยักษ์นะครับเราเรียกว่าเป็นพวกเชฟโฟล่าก็แล้วกันนะครับซึ่งเชฟโฟล่าในเมืองไทยเนี่ยมีเยอะมีหลากหลายแบบทั้งต้นเล็กต้นใหญ่แล้วก็เป็นพื้นถิ่นของเรานะครับแต่ว่าไอ้ต้นเนี้ยเป็นเชฟโฟล่าที่มันเป็นต้นใหญ่และเป็นไม้ยืนต้นขนาดเล็กอ่านะครับ
เหมือนเคยเห็นว่ามันจะมีแบบหนวดปลาหมึกด่างอะไรแบบเนี้ย
โหมีมีเยอะ มีมีมีเยอะมีเยอะ
ก็คือเป็นหลายไซส์ไม่เหมือนกันเลย
มี ใช่แต่พวกใบด่างนั่นก็เป็นเป็นพวกสะสมและเป็นของสะสมเป็นอะไรอย่างนี้นะครับก็เป็น variation ของคนไทยผสมพันธุ์เก่งเชื่อพี่ยักษ์เขียวนะครับต้น
แต่มันก็คนละต้นกับแคระด้วยใช่ไหมคะที่ยักษ์เขียว
ใช่ใช่ใช่มันมันจะมีพวกหนุมานประสานกายเคยได้ยินไหมอ่าพวกนั้นก็เป็นประเภทพวกนี้เหมือนกัน
อ่า หนวดปลาหมึกเหมือนกัน
หนวดปลาหมึกเหมือนกันครับหน้าตาเหมือนกันนะครับ
อ๋อ ค่ะ
คือจริงๆแล้วสังเกตได้ง่ายๆว่าใบมันเนี่ยมันจะมีลักษณะนี้คือถ่ายข้างบนนะมันอยู่ไกลเราเราเก็บไม่ไหวนะเราไม่อยากเด็ดต้นไม้ด้วยเราเราก็เลยหาหาใบแห้งๆมาจะสังเกตเห็นว่าเนี่ยอันเนี้ยทั้งหมดเนี่ยคือนับเป็นหนึ่งใบ
อ้าว อันนี้ไม่ใช่หนึ่งใบหนึ่ง
อ่า
ใบหนึ่งใบเหรอ
no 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 มันมันเป็นใบประกอบอย่างนี้ดีกว่านะครับทั้งหมดเนี่ยคือหนึ่งใบแล้วก็พวกนี้ก็คือใบประกอบย่อยๆแต่ลักษณะเนี้ยเป็นใบประกอบแบบนิ้วมือเออ
คะ อย่างเงี้ย
ใช่แล้วก็มีมีถ้าพวก มันจะมีพวกถั่วพวกจามจุรีพวกอะไรเงี้ยก็จะเป็นใบประกอบแบบขนนกก็จะแยกออก
อ๋อ
เป็นสองข้างเหมือนขนนก อันนี้เป็นแบบนิ้วมือนะครับนะแต่น้องยาคิวรู้ไหมว่าสิ่งที่ทำให้มันเรียกว่าหนวดปลาหมึกเนี่ยอยู่ที่ไหนไม่ใช่ใบนะ
ไม่ใช่แฉกๆหนวดๆอย่างนี้ ต้นก็ไม่น่าจะใช่
นานเกินเวียนหัวเออ
ดอกหรือเปล่าคะ
ถูกสิ่งที่ หนวดปลาหมึกเนี่ยได้ชื่อว่าหนวดปลาหมึกยักษ์เนี่ยก็เพราะดอกของมันครับดอกของมันเนี่ยมันจะเป็นเส้นๆเลยนะแล้วมีดอกออกเป็นสีแดงๆเลยนะเส้นๆออกไปเนี่ยเป็นแฉกๆเหมือนหนวดปลาหมึกอย่างนี้เลย
อ๋อ
เออ
อันนี้หาดูยากไหมคะ
จริงๆไม่ยากนะถือถือว่าไม่ได้ยากอะไรแต่ว่าก็ไม่ค่อยมีคนปลูกเท่าไหร่
อ๋อ
ในช่วงหลังๆนะครับมันเป็นต้นไม้ที่ จะว่าไปมันควบคุมฟอร์มค่อนข้างลำบากคือไม่ไม่ใช่ว่ามันจะไปลุกลานใครหรืออะไรนะแต่ว่าเราปลูกแล้วเราคาดเดามันไม่ค่อยได้ว่าโตขึ้นไปมันจะหน้าตาเป็นยังไง
ก็คือไม่รู้จะสวยไหมตอนโตก็เลยไม่ค่อยมีใครเอามาปลูก
เออ เออไม่ไม่รู้ว่าจะมีกิ่งมากกิ่งน้อยกิ่งอะไรกิ่งจะออกแนวไหนอะไรเงี้ยฮะ
ค่ะ
มันมีจุดเด่นมากๆของมันอยู่อันนึงคือต้นหนวดปลาหมึกยักษ์เนี่ยมันค่อนข้างจะทนร่ม ไอ้นี่ทนร่มที่ว่าก็คือว่ามันสามารถที่จะปลูกอยู่ในร่มพอได้นะครับไม่ใช่ร่มแบบอยู่ในอาคารนะแต่ร่มแบบอยู่เป็นคอร์ดอยู่กลางอาคารอย่างเงี้ยนะครับได้รับแสงสักสี่ชั่วโมงต่อวันหรืออะไรอย่างนี้นะครับพวกนี้ก็จะอยู่ได้อย่างสังเกตบริบทรอบๆเนี่ยนะครับตอนนี้ก็จะมีตึกอยู่ข้างๆสองข้างนะครับฝั่งนู้นก็มีตึกสูงบางอีกเนี่ยแดดธรรมชาตินี่ได้แค่
อ๋อ
ตอนเช้าที่ตะวันออกอย่างเดียวเนี่ยตอนนี้ก็อยู่ได้สบายเลยใบแน่นสวยเลยนะครับต้นไม้เนี่ย ถ้าเห็นใบแน่นๆเนี่ยแปลว่ามันยังโอเคอยู่มากเลยนะคือต้นไม้เวลาอยู่ในร่มอ่ะมันจะ ใบมันจะห่างๆกว่านี้ทรงพุ่ม
อ๋อ
ฟอร์มมันจะหลอมแหลมหลอมแหลมกว่านี้อะไรเงี้ยแต่มันก็จะยังไม่ตายแสดงว่าต้นเนี้ยแสงพอเพียงเลยสบายมากเนี่ยอยู่ได้
ค่ะ ก็คือยังแน่นปกติ
ใช่ใช่แต่ถือว่าสมบูรณ์นะต้นเนี้ย
ค่ะ
นะครับเนี่ยแล้วอยากให้น้องยักษ์คิ้วลอง ซึมซับบรรยากาศซึมซับแบบอารมณ์แบบดูมองขึ้นไปเนี่ยแล้วเห็นใบเนี่ยมันออกลงมาเป็นชุดๆชุดๆอย่างเงี้ยเห็นไหมฮะ
แล้วกำลังมีลมพัดพริ้ว
ใช่ มันมันสวยนะมันเหมือนแบบเหมือนนั่งเหมือนนอนอยู่ใต้ทะเลแล้วมองแมงกะพรุนกำลังบุ๊บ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 
ๆแต่มันเป็นปลาหมึกนะคะพี่ยักษ์เขียว
เต็มไปหมดเลย เออลืมไป
ไม่ใช่แมงกะพรุนมันคือปลาหมึก
ไม่ไม่ไม่ใช่ต้นแมงกะพรุนยักษ์ไม่ใช่ต้นหนวดปลาหมึกยักษ์โอเคนะฮะนะครับอ่าวันนี้สมควรแก่เวลาเราได้นั่งพักอยู่แป๊บเดียว
อ่าใช่ <laughs> ต้องไปแล้วค่ะ
ต้องไปอีกแล้วเออทีมงานใจร้ายใช้เราคุ้มมากนะฮะอ่าเดี๋ยวเราไปดูกันต่อเดี๋ยวว่าสัปดาห์หน้าเราจะพาไปดูต้นอะไรกันนะครับสำหรับวันนี้เอาแค่นี้ก่อนนั่งพักลมเย็นๆสบายๆใต้ต้นหนวดปลาหมึกยักษ์นะครับ
ใช่ <laughs>
สัปดาห์หน้าเจอกันกับรายการ
ยักษ์เขียว
ยักษ์เขียวนะครับสวัสดีครับ
ดีค่ะ รับชมกันจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งด้วยนะคะ